สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2564 ราคาทองคำพุ่งขึ้นแรงเหนือระดับ 1,900 ดอลลาร์แตะที่บริเวณ 1,905 ดอลลาร์ในเช้านี้เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังสหรัฐนะคะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอและความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และการชะลอตัวลงของตลาดแรงงานด้านเงินบาทเช้านี้นะคะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานบริเวณ 31.31 บาทต่อ 1 ดอลลาร์แต่ยังเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศปรับตัวขึ้นแรงสำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:31 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,100 บาทขายออก 28,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ขายออก 28,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:31 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับตัวขึ้นไปแรงเลยนะคะปรับตัวขึ้นไปถึง300 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ